ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของคุณ New Smartphone Update วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการเทคโนโลยี นั่นก็คือ Nokia X80 Pro Max สมาร์ทโฟนระดับเรือธงที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ทั้งในด้านดีไซน์พลังการประมวลผล และเทคโนโลยีสุดล้ำที่พร้อมจะสร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้ใช้งานทั่วโลกโนเกียกลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่พร้อมเทคโนโลยีที่หลายคนไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นในสมาร์ทโฟนแบรนด์นี้ Nokia X80 Pro Max มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบหรูแต่แฝงไปด้วยพลังแห่งนวัตกรรมตัวเครื่องผลิตจากวัสดุระดับพรีเมียม ขอบโค้งบางเฉียบและกระจกกันรอย Gorilla Glass Victus ที่ให้ความรู้สึกหรูหราเมื่อสัมผัส หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด 4K Ultra HD ที่ให้สีสันคมชัดสดใส และรองรับอัตรา refresh rate สูงถึง 144 Hz ทำให้ทุกการเลื่อนหน้าจอหรือการเล่นเกมเป็นไปอย่างลื่นไหล ไม่มีสะดุด สิ่งที่ทำให้ Nokia X80 Pro Max แตกต่างจากรุ่นอื่น คือการมาพร้อมชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 3 รุ่นล่าสุดที่ให้พลังในการทำงานสูงสุดประหยัดพลังงาน และรองรับ 5G เต็มรูปแบบแรมขนาด 16 GB และหน่วยความจำภายในสูงสุด1 TB ที่สามารถจัดเก็บทุกไฟล์ภาพวิดีโอหรือแอปพลิเคชันได้อย่างจุใจระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling 4.0 ที่ช่วยรักษาอุณหภูมิของเครื่องให้เสถียรแม้ในขณะเล่นเกมกราฟิกสูง หรือถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงต่อเนื่อง สำหรับกล้องถือเป็นอีกหนึ่งความลับที่น่าทึ่งของรุ่นนี้ Nokia X80 Pro Max มาพร้อมระบบกล้องไซส์ที่เป็นตำนานกล้องหลัก 200 ล้านพิกเซลที่มีเทคโนโลยี Super Pixel Fusion ทำให้ภาพถ่ายคมชัดแม้ในที่แสงน้อย กล้อง Ultra Wide 64 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto 48 ล้านพิกเซลพร้อมซูม optical 10 เท่า และกล้อง Depth Sensor เพื่อการถ่ายภาพ portrait ที่มีมิติ นอกจากนี้ยังมีระบบ AI Image Engine ที่ช่วยปรับภาพแบบเรียลไทม์ตามสภาพแสงและโทนสีที่เหมาะสม ทำให้ทุกภาพที่ถ่ายออกมาดูสวยเหมือนภาพจากกล้องมืออาชีพ กล้องหน้าความละเอียด 60 ล้านพิกเซลมาพร้อมระบบ AI Beauty และ HDR บวกที่ช่วยปรับแสงและโทนผิวให้ดูเป็นธรรมชาติ เหมาะสำหรับสายถ่ายเซลฟี่หรือครีเอเตอร์ที่ต้องการความชัดระดับสูงในการทำคอนเทนต์ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับระบบชาร์จเร็ว 120W และชาร์จไร้สาย 80W ทำให้สามารถใช้งานได้ตลอดวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมด นอกจากนี้ยังมีระบบ Reverse Charging ที่สามารถใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วย ระบบเสียง Dolby Atmos Stereo คู่ให้เสียงคมชัดสมจริงเหมาะกับการดูหนังเล่นเกมหรือฟังเพลง ระบบปฏิบัติการ Android 15 ที่มาพร้อม Interface Pure UI เวอร์ชันใหม่ล่าสุดจากโนเกียซึ่งให้ความเรียบง่ายรวดเร็วและปลอดภัยรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ยาวนานถึง 5 ปีพร้อมระบบรักษาความปลอดภัย Nokia Shield ที่เพิ่มชั้นการป้องกันข้อมูลของผู้ใช้ทั้งในระดับฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ อีกหนึ่งความลับของ Nokia X80 Pro Max คือเทคโนโลยี Smart Adaptive Vision ที่สามารถปรับแสงของหน้าจอและกล้องให้เข้ากับสภาพแวดล้อมโดยอัตโนมัติ ทำให้ไม่ว่าจะอยู่ในที่มืดหรือกลางแจ้ง ก็ยังคงได้ภาพที่ชัดและแสงพอดี อีกทั้งยังมาพร้อมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอรุ่นใหม่ที่รวดเร็วภายใน 0.2 วินาที และระบบสแกนใบหน้าที่แม่นยำยิ่งขึ้นด้วย AI Recognition 3.0 Nokia X80 Pro Max ยังกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP69K ซึ่งหมายความว่าสามารถทนต่อสภาพอากาศสุดขั้วได้ ไม่ว่าจะฝนตกหนักหรือฝุ่นมากขนาดไหน สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็ยังคงทำงานได้อย่างมั่นใจ เสียงตอบรับจากผู้ที่ได้ทดลองใช้งานต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า Nokia X80 Pro Max คือการกลับมาที่ทรงพลังที่สุดของ Nokia ในยุคสมาร์ทโฟนสมัยใหม่ทั้งในด้านประสิทธิภาพกล้องคุณภาพวัสดุและการใช้งานจริง นี่แหละคือความลับของ Nokia X80 Pro Max สมาร์ทโฟนที่ไม่ได้มาเพียงเพื่อแข่งขัน แต่เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าโนเกียยังคงเป็นตำนานแห่งเทคโนโลยีที่พร้อมจะก้าวข้ามทุกขีดจำกัดของวงการมือถืออีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Smartphone Update เพื่อไม่พลาดการอัปเดตสมาร์ทโฟนรุ่นต่อไปที่คุณไม่ควรพลาด